ทุนะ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 
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ทูนัทกับ ทูนัทเกมเมอร์กับการรีวิวมอนสเตอร์ในเกม Summoner War ก่อนจะไปรับชมเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง ทูนัทเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลย และมอนสเตอร์ที่จะนำมารีวิววันนี้ก็คือ สาวน้อยปีศาจธาตุน้ำ หรือที่เหล่า summoner ชาวไทยนิยมเรียกย่อๆกันว่า นกป เอานกป นกปแปลว่าอะไร เอานกป นกปแปลว่าอะไร
คิดไม่ออกจะบอกให้ลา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 
อนกกระปูดไง เอานกป นกปแปลว่าอะไร เอานกป นกปแปลว่าอะไร
ถ้าคิดไม่ออกเราจะบอกให้
ลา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 
ก็น้องกระเป๋าไง
ถูกแล้ว
ทีนี้ตามธรรมเนียมของช่องเราก็ต้องมาดูความหมายของชื่อมอนสเตอร์กันก่อน เริ่มจากชื่อก่อน Awake ในภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Devil Maiden ถ้าแปลกันตรงตรงตัวก็คือหญิงสาวปีศาจ แต่สำหรับ character ในเกม Summoner War ดีไซน์ออกมาดูน่ารักสักขนาดนี้ ก็เลยอาจจะเปลี่ยนจากหญิงสาวให้กลายเป็นสาวน้อย เพื่อให้เข้ากับ character ของน้องนั่นเอง ต่อไปเรามาดูชื่อหลัง Awake กันแล้วกับชื่อ Irene ซึ่งข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ผมคิดว่าน่าจะใช่ โดยชื่อ Irene น่าจะมีรากศัพท์มาจากภาษากรีกโบราณที่แปลว่าสันติภาพหรือความสงบสุข โดยในตำนานเทพเจ้ากรีก Irene เป็นเทพีแห่งสันติภาพ หนึ่งในเทพีฮอเรส เป็นธิดาของเทพซุสและเทพีทีมิส ดังนั้นชื่อ Irene จึงมีความหมายเชิงบวก มักสื่อถึงความอ่อนโยน ความเมตตา หรือคนที่นำความสงบมาสู่ผู้อื่น <laughs> มิน่าล่ะ นี่แน่ ไปสู่ความสงบในกระเป๋าฉันสักพักนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูมอนสเตอร์ตัวนี้ภายในเกมกันดีกว่า ช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นมอนสเตอร์มาแรงที่คนนิยมใช้กันอย่างมาก ถ้าอ้างอิงจากเว็บ เอส ดับเบิลยู อาร์ ที น้องกระเป๋าน้ำของเราถูกคนเลือกใช้ในโหมด อาร์ ที เอ เยอะจนตอนนี้ขึ้นมาติดอันดับที่สามเลยทีเดียว ทำไมจู่ๆน้องถึงได้รับความนิยมมากขนาดนี้ เรามาเริ่มดูจากที่ skill ของน้องกันเลยดีกว่า
Okay.
เริ่มจาก skill ที่หนึ่ง Go Demon ไปเลยเจ้าปีศาจ จะเป็นการโจมตีศัตรูมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแปะ buff ตีฉลับเป็นเวลา สอง turn ถ้าอัพ skill เต็มโอกาสติดจะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สอง เอ่อ มันอ่านว่าอะไรล่ะเนี่ย ภาษาไทยยังไม่ค่อยรอดเลย ผมอ่านย่อๆว่า M Tab ละกัน แต่ผมหาคำแปลมาให้นะครับ นั่นก็คือ กับดักซุกซน จะเป็นการร่ายเอฟเฟกต์สะท้อนเอฟเฟกต์ลดพลัง ให้กับพรรคพวกเป้าหมาย สอง turn โดยจะสะท้อนเอฟเฟกต์ลดพลังทุกอย่าง ยกเว้นเอฟเฟกต์อัมพาต และพรรคพวกตัวนั้นจะตกอยู่ในสภาวะ treat สองครั้ง ถ้าอัพเต็ม cooldown จะเหลือแค่ สาม turn ถือว่าเป็น skill ที่ป่วนพอสมควรครับ เพราะจะทำให้ฝั่งตรงข้ามต้องมาตี monster ตัวที่มี treat อยู่บนหัวเท่านั้น และ skill ทีเด็ดก็คือ skill ที่สาม Bind Demon Bag ผูกมัดด้วยกระเป๋าปีศาจ จะเป็นการขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลังศัตรูถึง สอง อัน จากนั้นจะดูดซับเกจของศัตรูทั้งหมด และแยกเป้าหมายออกจากการต่อสู้ และลดเลือดของเป้าหมายทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่จบ turn ของศัตรูและพรรคพวก เป็นเวลา สิบ turn ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าใช้ skill นี้ติดแล้วก็ มอนตัวนั้นจะถูกนำไปอยู่ในกระเป๋าแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ พอมันกลับมาเลือดของมอนตัวนั้นก็จะหายไปครึ่งหลอดเลยนั่นเอง ถ้าอัพเต็ม cooldown จะเหลือ สี่ turn เรียกได้ว่าเป็น skill ที่ป่วนมากๆ แล้วแถมยังทำ damage ได้เยอะมากไปในตัวด้วย แล้วน้องก็ยังมี lead เพิ่มความแม่นยำในโหมด Arena อีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ โดย content ที่เป็นที่นิยมของน้องกระเป๋าน้ำก็จะเป็นในโหมด อาร์ ที เอ และ Guild War เริ่มจากโหมด อาร์ ที เอ กันก่อน จากสถิติในเว็บ เอส ดับเบิลยู อาร์ ที จะเห็นได้ว่าในโหมดของ อาร์ ที เอ น้องกระเป๋าน้ำจะมีผู้เล่นนิยมใช้เป็นจำนวนมาก เพราะมันได้ถูกปรับ skill มานั่นเอง โดยแนวทางการเล่นนั้นก็สามารถไปได้หลากหลาย แต่เท่าที่สังเกต monster ที่เป็นที่นิยมจะไปกับน้องกระเป๋าน้ำ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นมอนประเภทที่มีรี cooldown skill ได้ ไม่ว่าจะเป็นแฝดน้ำ แฝดไฟ ป้าลม หรือมอนอย่างองค์เมียวน้ำ ก็ไปทำ combo กับกระเป๋าน้ำได้ดีเช่นกัน ส่วนโหมด Guild War ตอนนี้ก็เริ่มเห็นการเอามาตั้งกันบ้านกันบ้างแล้ว เพราะว่า เอ ไอ ของน้องกระเป๋าน้ำนั้นเริ่มมาจะใช้ skill สามก่อนเลยค่อนข้างบ่อย แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งนะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของทีมการใช้กระเป๋าน้ำตั้งกันบ้านบางส่วน
Okay.
เพื่อนๆก็สามารถลองเอาไปตั้งกันบ้านได้นะครับ ต่อไปเรามาดูค่า status ที่ควรทำและการใส่ rune รวมถึง artifact ให้กับน้องกระเป๋าน้ำกัน เริ่มจากค่า status ที่ควรทำสำหรับทั่วๆไปก็คือ การทำ speed สูงๆ เลือดเยอะๆ เอ ที เค ไม่ต้องมีก็ได้ ถ้าทำ defense เยอะๆไว้ดักโซเนียได้ก็ดีครับ แม่นเยอะๆ ทำ แปดสิบห้า ได้ยิ่งดี เพราะทีเด็ดของน้องอยู่ที่ skill สาม เวลากดใช้ติดกับไม่ติดนี่มันอารมณ์คนละเรื่องเลยนะครับ เพราะถ้าเรากดใช้ skill นี้แล้วติด มอนฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะหายไปเลยหนึ่งตัวเป็นเวลา สิบ turn แต่ถ้าเรากดไม่ติดแล้วก็ เรียกได้ว่ากว่าจะได้ใช้ skill นี้อีกก็ต้องรอสี่ turn มันก็จะเหงาเหงาหน่อยอะนะ rune ที่นิยมใส่กันก็จะมีสองเซตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น rune ดุเดือด หรือ rune ฉับไว ส่วนเซตรองก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ จะใส่เป็น rune ปณิธานหรือ rune อะไรก็ได้ โดยช่องสองส่วนมากก็จะใส่กันเป็น speed ช่องสี่ก็จะใส่กันเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ และช่องหกก็จะใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ หรือแม่นยำ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็ให้ใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับ ให้เราไปเน้นออฟลองเป็นค่าแม่นยำในเม็ดอื่นๆเอา หรือไปเพิ่มจาก Artifact เอาก็ได้ครับ ส่วน Artifact ออฟหลักก็จะเป็น เอช พี หรือ Defense ก็ได้ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมเลยครับ เพราะเราต้องทำให้น้องกระเป๋าน้ำเนี่ยอึดถึกทนหน่อย โดย Artifact ข้างซ้ายของเราก็ควรจะใส่เป็น flag กันธาตุ เช่นกันธาตุน้ำ ธาตุลม หรือธาตุมืด ส่วน flag ทางด้านขวา ถ้าเราทำค่าแม่นยำจาก rune ไม่ถึง แปดสิบห้า เราก็สามารถใส่ flag เพิ่มความแม่นยำ skill สาม มาช่วยก็ได้ครับ ของแถมให้เป็นช่วงสุดท้ายกับแนวทางการใช้งาน และการแพ้ทางของ monster ตัวนี้ใน อาร์ ที เอ กัน สำหรับหัวข้อนี้เอาจริงๆผมคิดว่ามันเป็นแค่ทฤษฎีเฉยๆนะครับ
Okay.
เพราะความจริงในโหมด อาร์ ที เอ มันมีองค์ประกอบอื่นๆอยู่อีกมากมาย เพราะมันไม่ใช่การใช้ monster สู้กันแบบตัวต่อตัวนั่นเอง แต่มันจะมี monster ตัวอื่นๆอยู่ด้วยในทีม แต่ก็นะ มันก็พอจะมองหน้าที่ของ monster ตัวนั้นๆได้อยู่บ้าง สำหรับผมเองมองว่าน้องกระเป๋าน้ำเป็นตัวตัดจังหวะของฝั่งตรงข้ามได้เป็นอย่างดี แล้วก็ป่วนสร้างความปวดหัวได้อย่างแน่นอน โดยมันสามารถใช้ skill สามตัด monster ที่เป็น key หลักของฝั่งตรงข้ามออกได้ เป็นเวลา สิบ turn ซึ่งก็ทำให้ช่วงนั้นทีมก็จะได้เปรียบจากจำนวน monster ที่มีเยอะกว่าอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือมันต้องได้ออก skill ผู้เล่นจึงนิยมทำ speed สูงๆกัน หรือไปกับตัวโยน turn หรือเร่งเกจเพิ่มเกจให้ และ skill ที่สอง มันก็มีผลต่อรูปเกมด้วย เพราะมันจะสามารถบังคับให้ฝั่งตรงข้ามไปตี monster ที่เขาไม่อยากจะตีได้อีก ส่วนสิ่งที่ผมคิดว่ามันจะแพ้ทาง ก็น่าจะแพ้พวกทีม speed ที่เร็วกว่ามัน ซึ่งจะเป็นทีมที่คนนิยมเล่นกันส่วนมากอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการโดนรี skill เช่นเจอจินไฟ หรือโดน damage แบบ one shot kill ไปเลย เช่นเจอโซเนีย แต่ก็นะ อย่างที่บอกครับ มันเป็นแค่ทฤษฎี เพราะในตัวเกมจริงๆ มันมีปัจจัยหลายอย่างที่สามารถแก้กันไปแก้กันมาได้ อ๋อ อีกอย่างที่สำคัญที่มันจะแพ้ก็คือ แพ้ภัยตัวเองเพราะกด skill แล้วไม่ติดเนี่ยแหละครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวมอนสเตอร์สไตล์ 2NAT หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน ถ้าอยากให้ผมรีวิวมอนสเตอร์ตัวไหน หรือให้ทำคลิปอะไร ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าผมพอมีความรู้หรือผมพอจะทำได้ ผมก็จะจัดให้นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ